วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปชม Unseen จังหวัดสุราษฎร์ธานี Khaosok Boutique Camp ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:30 นะครับ เราก็ตื่นมาดู บรรยากาศ หมอกหนาๆนะครับแล้วก็ รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เงียบสงบแล้วก็วิวสวยมากเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Khaosok Boutique Camp นะครับก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จริงๆแล้วผมก็มาถึงประมาณเมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่า บรรยากาศเนี่ยคือถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับเดี๋ยวจะ พาไปชมบรรยากาศเมื่อคืนดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็มีแสงเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็พาไปชมบรรยากาศจริง ๆ กันดีกว่านะครับว่า รีสอร์ทที่นี่นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินขึ้นจาก ลานจอดรถนะครับ ซึ่ง รถนะเราจอดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราเดินขึ้นบันไดมานะครับ มันจะมี เมื่อตอนมาถึงนะครับเขาจะ โทรประสานนะครับ แล้วก็จะมีรถกอล์ฟมารับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า รีสอร์ทแห่งนี้นะครับก็ อยู่บนภูเขาเลยนะครับ แล้วก็มันก็ต้องสูงเป็นธรรมดานะครับ ตอนนี้ ก็มันจะมีให้ขึ้นบันไดด้วยนะครับ สามารถเลือกขึ้นได้2ทางเลยนะครับ บรรยากาศวิวสวยมากเลยนะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นเป็นทิวทัศน์นะครับ แล้วก็ มีหมอกขึ้นนะครับในตอนเช้า ซึ่งบ้านแต่ละหลังนะครับก็ จะมี ราคาที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนมากนะจะขึ้นอยู่กับวิวนะครับว่าถ้าวิวสวยวิวสูงนะครับสูงๆก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนของผมนะครับก็ เลือกที่พักเป็น Sun View Set นะครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นลงนะครับ ไปยัง ลานจอดรถเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกทางหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นรถกอล์ฟมารับถึง ลานจอดรถเลยนะครับ เราสามารถ เลือกเข้ามาได้2ทางนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นป้ายโซนต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Exotic Top View นะครับ ก็จะไปทางนี้เลยนะครับ แล้วก็ Exotic Top View นะครับ เป็นห้องที่ 4 ห้องที่ 5 นะครับ ก็จะไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชม ห้องอื่นๆกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมานะครับ Staff Only นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโซนเป็นทางเดินนะครับ ไปด้าน ล็อบบี้นะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตหายใจแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ขึ้นมานี่คือเหนื่อยมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทและก็คาเฟ่นะครับ ก็จะไปโซนทางนี้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมา บริเวณที่พักที่ได้พักเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ วิวสวยแค่ไหนนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลย Sunset View นะครับ ที่เราได้จองกันนะครับ ก็จะมี 3 ห้องนะครับ แล้วก็บริเวณโซนนี้นะก็จะเป็นทางขึ้นไปล็อบบี้เหมือนกันนะครับ สามารถไปได้หลายทางนะครับ มีแมวมาต้อนรับนะครับ โอ้โห แมวภูเขานะครับ นี่เราก็จะลงบันไดนะครับ ไปทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Sunset View R3 นะครับเป็นห้องที่ 3 ก็จะเป็น บ้านนะครับที่ ลักษณะคล้ายกับแคมป์นะครับ เขาก็เลยชื่อแบบบูติก Khaosok Boutique Camp นะครับ เกือบลืมชื่อไปนะครับ วิวแบบ พาโนรามาเลยนะครับตอนนี้ ให้ดูทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ข้างหน้า ห้องน้ำก็จะมีโซนไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ นั่งชมวิวนั่งจิบชากาแฟในตอนเช้านะครับแล้วก็จะมีโซน โต๊ะเก้าอี้นะครับ เข้าไปข้างในนะก็จะเป็นห้องนะครับ เป็นระบบซิปนะครับเหมือนเต็นท์เลยนะครับแล้วก็ ในห้องนะก็จะมีแอร์นะครับมีตู้เย็น นะครับ ไว้ครบหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ มากินเบรคฟาสต์กันนะครับ แล้วก็เดินมาที่ล็อบบี้ได้เลยนะครับ รถกอล์ฟก็นะครับก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับที่ไปรับไปส่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นล็อบบี้ไว้ เช็คอินนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นโซนของรีสอร์ทนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นวิว ป่ายางนะครับ แล้วก็มีฝนตกเล็กๆน้อยๆนะครับยามเช้า เดี๋ยวเราก็จะกินอาหารเช้ากันนะครับ มื้อเช้านะครับ เขาก็จะมาเสิร์ฟเป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ มีโจ๊ก มีน้ำส้มนะครับ แล้วก็จะมีน้ำชากาแฟนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซตอื่นตามมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับ เมนูต่อไปก็เป็นขนมจีบนะครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วย เมนูต่อไปก็เป็นเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็มีแพนเค้กด้วย ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปสระว่ายน้ำนะครับ เห็นวิวชัดมากเลยนะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันนะครับ วิวหลักล้านจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะออกจากรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังอีกรอบหนึ่งนะฮะ ฟินๆนะครับ ว่ายน้ำไปชมวิวไปนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะพาไปที่ไหน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ